สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปตลาดนะครับผม เป็นตลาดปากซอยนะฮะ เราก็จะขับรถออกมาประมาณ2กิโลนะครับ ไม่ถึงนะ ประมาณโลนึงนี่แหละฮะ ตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงตลาดแล้วนะครับ ตลาดอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้คนเริ่มจะเบาบางแล้วนะครับ ที่ตลาด โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ที่นี่ก็จะเป็นตลาดช่วงค่ำๆนะครับ จะเป็นตลาด กับข้าว ส่วนใหญ่คนที่ เลิกงานมาตอนเย็นก็จะมา ซื้อกับข้าวกันที่นี่นะครับ ตลาดก็เริ่มจะวายแล้ว คนเริ่มน้อย ของก็ขายเริ่มหมดแล้วฮะ หลายๆอย่างก็เริ่มหมดแล้ว น้ำเต้าหู้ก็น่ากิน ตลาดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นตลาดนัดหน้าวัง หรือว่าตลาดนัดหน้ากองสลากนะครับ ที่ เป็นตลาดตอนเย็น ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ส่วนตลาดนี้นะครับ ก็จะอยู่ในซอยนนทบุรี 42 นะครับ ก็จะ เริ่มขายกันตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงนะฮะ ประมาณ 4 โมงนี่ก็ คนก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะฮะ ก็มาเรื่อยๆจนถึงประมาณ ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มนะครับ ก็เริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหอยแมงภู่กัน สวัสดีครับ
หอยพุ่มครับถุงละ 50
เอา หอยแมงภู่ถุงหนึ่งครับ เขาเลือกกันยังไงอะครับ เขาเลือกยังไงอะครับ
โอ้ หรือจะเอาถุงไหนเหมือนกันครับ
ผม เหมือนกันนะ
ครับเหมือนกัน
ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ถุงนี้แล้วกัน
ผมว่าตรงนั้นนะครับ
โอเค โอเค แล้วเราก็ได้หอยแมงภู่นะครับ กลับไปกินที่บ้านกัน จริงๆตลาดนี้นะครับ เคยพาทุกคนมาดูแล้ว มาชมบรรยากาศไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะฮะ จริงๆที่บ้านตอนนี้ก็มีของกินอยู่นะครับ แต่ก็อยากมาเดินดูเฉยๆ เผื่อได้อะไรกลับไปกินบ้าง กล้วยหวีเท่าไหร่ครับ
20เลยครับพี่ เนโร่หมดเลย นวา20ไปเลยครับ เลโลเลยจ้ะ
ขอได้กล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เอา brown sugar เพิ่มหวานแก้วหนึ่งครับ โอเค ขอบคุณครับ
กินตอนนี้เหรอลูกแล้วหนูกินข้าวเย็นหรือยังลูก
โอเค ตอนนี้เราก็ได้กับข้าวแล้วนะครับผม จากนี้เราก็จะ เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ นี่รถเราจอดอยู่นี่ เหมือนว่าฝนจะตกนะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วฮะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะทันหรือเปล่านะฮะ เราจะเปียกไหมฮะ นี่พอเข้ามาในซอยนะครับฝนไม่ตกนะครับผม แต่ตอนที่ออกมาจากตลาดแรกๆนะครับฝนก็เริ่มลงเม็ด ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะเปียกไหมฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม สิ่งที่เราได้มาก็เนี่ยฮะ เอาเป็นว่าขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราเกือบเปียกมาแล้วนะฮะ บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็ว สวัสดีครับ
ตาเอ๋ตาเอ๋ น้องมีเงิน น้องมีทองนะครับ น้องมีโชค มีตังไปไหนเนี่ยฮะ นี่ไง สวัสดีครับ หนูชื่อมีตัง เป็นแม่ของน้องมีทอง น้องมีเงิน และก็น้องมีโชคนะครับ
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย